นี่เป็นเมืองหลุ่งนะครับ เมืองเมืองที่ลงมาจากเขาสูงแล้วเป็นหุบลงมาลึกนะครับ เป็นหมู่บ้านของชาวไตไทยที่นี่นะครับ ภาษาพูดก็คล้ายๆคนอีสานคนเหนือหรือว่าคนลื้อบ้านเรานะฮะ
อืม
แล้วก็จากเมืองนี้ไปทางทางเมืองลอนี่ห้าสิบกิโลเมตร ถ้าไปทางเมืองขิมหรือว่ามูกังจ๋ายนาข้ามบันไดที่สวยๆนั่นก็อีกห้าสิบกิโลเมตรเหมือนกันนะครับ
อืม
ที่นี่จะมีน้ำแร่ไหลผ่านคือน้ำหลุงเนี่ยครับ น้ำหลุงนี่เป็นน้ำแร่นั้นนาข้าวที่นี่จะรสชาติจะดีกว่าที่อื่นนะครับ แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องทำข้าวเม่านะครับ ที่นี่ดังมากดังของทางภาคเหนือเลยแหละนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับตรงที่เราอยู่นี่เมืองหลุงนี่คือบ้านบุ่งส้มคำว่าบุ่งส้มนี่มาจากบริเวณนี้มีมีมะขามป้อมเยอะนะครับ
โอ้ โอ้โฮ มะขามป้อมมันอร่อยจริง
อ่า
ๆ กรอบ
แต่ว่ามะขามป้อมแล้วเห็นอาจารย์ว่ารสชาติดีมากเนาะ
โอ้ สองอย่างครับ มะขามป้อมกับข้าวเม่า
อาจารย์เห็นบรรยากาศเป็นไงครับชาวบ้านที่นี่เป็นมิตรไหมครับ
โอ้โฮ
นะผมเห็นเมื่อคืนนี้เห็นก็มามามาหาอาจารย์มาฟ้อนมารำกันนะ
คือ คือเรามีความรู้สึกว่า ทั้ง ๆ ที่ครั้งแรกคือมาเห็นนะแต่เรามีความรู้สึกว่า
ครับ
มันประทับใจมาก ทุกคนเป็นมิตร
ครับพูดก็คล้ายๆคนพูดไทยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้ต่างอะไรเลย
พูดคล้ายๆ ฟังรู้เรื่อง
เออว่าถ้าพี่น้องหรือพี่น้องผู้ไทยหรือคนไทยใหญ่มาก็น่าจะฟังกันออกเลยนะ
เออ เดี๋ยวเราจะต้องมาอีก นี่น้ำนี่มันลึกไหม หรือตื้นๆ
น้ำตื้นๆครับ
ไหลทั้งปี
ไหลทั้งปีอย่างเงี้ยครับไหลลงมาจากภูเขาสูง
จจากภูเขา
ก็บริเวณที่ตั้งของตรงนี้นั่นอยู่ที่ใต้ของฟางซีปังนะยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีนนะครับ
อืม อันนี้เป็นอำเภอ จังหวัด หรืออะไร
อ่าเป็นตำบลครับเมื่อก่อน
ห่างจากเซอลาเท่าไร
อ่าห่างจากเสือลาประมาณน่าจะสองร้อยกิโลเมตรได้ครับ
อืม
ขึ้นกับอำเภอวันเจินนะครับวันเจินนี่กินพื้นที่เยอะปัจจุบันนี้กลายเป็นจังหวัดลาวกายไปแล้วนะแต่ก่อนนี้ก็เรียกจังหวัดเอียนบาย
อ้าว นี่ลาวกายเหรอ?
นี่เป็นลาวกายไปแล้วครับเขารวมจังหวัดเป็นสองจังหวัด
เขาอ่านว่าไงไหม? นี่เขาอ่านว่า
เฮืองเฮือง
ทูเล
เฮืองหลัวตูเหล่
ทูเลคือชื่อที่นี่
อ่าตูเหล่นี่ภาษาเวียดครับภาษาไทยเรียกเมืองหลุง